ชุดเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้เข้าสามตัวพุ่นละคันแม่นน่ะ
คิดว่ามันบ่พ่อ
บ่คิดละฝันเห็นทองคำสองสามเทื่อแล้วเขาเอามาให้มื้อคืนนี่ก็ฝัน
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ผู้ชายสามคนมื้อคืนนี่ ผู้ชายสามคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เอาจังซี่ สวัสดีครับผม พ่อหอย สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย มื้อนั้นมาสั่นดอก ได้ไปเว้าสู่เอฟซีฟังอยู่ครับผม ครับ แต่ว่าบาดนี้หลังจากลงคลิปไปนี่พ่อ เอฟซีว่า โอ้ อยากฟังพ่อหอยว่าซั่น อยากฟังพ่อหอยเว้า คันแม่นได้ยินจากปากพ่อหอยโดยตรงคือสิดี
เออ
<laughs> ก็เลยนี่ล่ะ ก็เลย เอาสั่นดอก เดี๋ยวสิเข้าไปตามให้สั่นดอก
ครับ ครับ
บาดนี้มื้อนี้ปู่ไปไสล่ะพ่อ
อันโยมวังสามหมอเขาโทรมาให้เมื่อกี้เนี่ย มันเข้าสามตัว เขาเจ้าสิถวายเงิน
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดบุญนำ
ครับ เพิ่นสิโอนเข้าบัญชีผม แต่ว่าผมบ่ อันนี้ผมก็เลยให้ปู่ไป
อ๋อ ให้ปู่ไปโลด ไปพุ้นโลด
เออ ให้ไปรับโลด ว่าเพิ่นให้เท่าใดก็เอามาโลดจังซี่นะ
ครับ ให้ว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนำพ่อหอยงวดที่ผ่านมานี่ 417
แม่นตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ครับ ผู้ลางคนก็ถือผู้ละเลขสามตัว ผู้ละ 400-500 บาทพุ้นน่ะ
โอ้ย
งวดนี้ก็เลยไปปล่อยแล้ว ปล่อยตัวนี้ละ เข้าเด้อเลขงวดนี้
ครับ อ๋อ ก็เลยเอาตัวเลขไปให้เพิ่นนำ เออ แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดบุญก็เลยไปเอาเงินนำ ไปเอาเงินพร้อม
แม่น พุ้นละ เธอว่างสามหมอเธอก็นั่นพุ้นละ
โอ้ย เพิ่นได้โชคได้ลาภ เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างสถาน
แม่นธรรม แม่น เพิ่นมาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้าง
โอ้ย อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะพ่อ
คันเพิ่นสิมามันก็หลายคน
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากให้ไปเอาพุ้นว่าซั่น ก็เลยปล่อยเลขไปเพิ่นละ เลขตัวนี้ละ ย่านซื้อบ่ได้อยู่
ครับ
เออ ซื้อลอตเตอรี่เอา
ครับ ก็นั่นแหล้วพ่อหาลอตเตอรี่ ผมหา 850 บ่ได้สร้างเป็นบ่
ไปหาคือกัน มื้อนั้นเขาไปหาหมออุดรก็ คนอุดรเขาว่าอัน บ่แม่นเขาว่า มันบ่มี เพราะว่าย่านเขากักไว้อยู่ ย่านเขากักไว้
ผู้ใดสิกักล่ะ มันคนซื้อหมดนะมั้งพ่อคิดว่า
ซุ่มขายหั้นแหล้ว
โอ้ ไอ้คนที่ขายเขาเอาไว้
แม่น เอาไว้เอง
เอาไว้เอง เขาเอาไว้รุ่นเอง
แม่น เอาไว้รุ่นเอง
กะบ่แน่คือกันครับ เพราะว่าผู้ที่เพิ่นขายเพิ่นก็ลุ้นคือกันเนาะ
แม่น เพราะว่าเลขตัวนี้มันปล่อยไปหลายที่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ถือมาตลอด
ครับ
แต่ว่าหันถือสองตัวเขาก็จังเลขสามตัวชุดนี้ละ
ครับ
ชุดเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้เข้าสามตัวพุ้นละคันแม่นน่ะ
คิดว่ามันบ่พ่อ
บ่คิดละฝันเห็นทองคำสองสามเทื่อแล้วเขาเอามาให้มื้อคืนนี่ก็ฝัน
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ผู้ชายสามคนมื้อคืนนี่ ผู้ชายสามคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เอาจังซี่ เริ่มต้นก่อนได้บ่พ่อ เริ่มต้นที่ว่าปู่เอาตัวเลขมาให้นี่ เพิ่นมาจังไดพ่อเล่าได้บ่
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
แม่น ได้ยินแต่เสียงเว้า
ครับ
ได้เสียงเว้า บ่เห็นตนเห็นโต
ครับ
ครับ ในความฝันเด้
ครับ ก็บอกเลขตัวนั้นละ
ตัวนั้นละ
850 นั่นละ
850 มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ฝันว่าผู้ชายสามคน
ครับ
มานอนอยู่แคร่นี่ ซื้อแคร่มาใหม่ หากูซื้อมามื้อวานนี่
โอ้ แต่แคร่ใหม่นี่ มานอนอยู่แต่แคร่ใหม่นี่
แม่น บาดนี้รถอัน นอนเอาคนหยังคือมานอนอยู่แคร่ หากูซื้อมาว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวออกมาโตคนเป็นทองคำเลย สามคนเลย เหลี่ยมยุบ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 อยู่น่ะ ก็สิมั่นใจดีเลขนี่นี่
สามคนเป็นทองคำหมด
ทองคำหมด
บู๊ย
โตคนหั่นน่ะ
ครับ
เออ เป็นทองคำหมด นี่นอนอยู่นี่ นอนหันหัวไปจังซี่ล่ะ
ครับ
เตียงก็บ่ทันได้ย้ายนี่ หาก็หามลงจากรถมื้อคืนนี่
แต่ว่าเป็นคนมีชีวิตแม่นบ่
แม่น
แต่โตเป็นทองคำ
โตเป็นทองคำ
สามคน
สามคน
มีแต่ผู้ชายทั้งหมด
ผู้ชายทั้งหมดนอนเฮียงกันสามคนเลย เหลียวออกมาในมุ้ง ในความฝันน่ะ
ครับ
เอา มันหยังมาอยู่นี่ว่าซั่น หมู่อยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
เออ เป็นคน เออ แต่ว่าเหลียวออกมาเทื่อที่สองนี่ เป็นทองคำหมดเลย
ครับ
โตคนหั่นล่ะเป็นทองคำ
ครับ
จักสิตีใส่ตัวใดก็บ่รู้จักตีคือกัน แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ย ก็ให้ว่าฝันดี
ฝันดี
ครับผมก็ โอ้ สิถือว่าเป็นนิมิตดีเนาะ
เป็นโชคเป็นลาภก็ได้ อาจเพิ่นมานิมิตให้เรา ถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ครับ
เพราะว่าคันเพิ่นสิบอก เพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้วจังซี่นะ
บอกมาแล้วเด้เนาะ 850 กับ
แม่น
24 กับ 34
แม่น เท่านั้น
ครับ เลขสามตัวหางเดียว
หางเดียว
แล้วก็เลขสองตัวสองหาง
แม่น บ่ต้องโต๊ด เต็งอย่างเดียว
<laughs>
เอาแม่นอีหลี เต็งอย่างเดียว
ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ อันดับแรก
แม่น ถ้ามีลอตเตอรี่ค่ามันถืก
ครับ
หางรางวัลที่ 1 ให้ร่ำๆรวยๆหมดทุกคน
ครับ
เออ ไม่ได้เฮ็ดซอย เฮ็ดซอยสร้างที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ ให้ได้มีเงินมีทองไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะพ่อเนาะ
กุฏิก็บ่ทันได้แล้วเทื่อ ได้เงินบัญชีนี่แสนกว่าบาทนี่ กุฏิหมดไปแสนแล้วหั่นน่ะ บ่ทันได้แล้วน่ะ
โอ้
ซื้อของแพงหลาย
บุ๋ย โอ้ หมดแสนแล้วติ ทั้งค่าสร้างทั้งค่าของ
แม่น
โอ้
ซื้อของมาไว้หมดแล้ว
เอา เดี๋ยวก็งวดนี้ล่ะพ่อก็สิจังๆอยู่ดอกคิดว่า
คันมันจังอีหลี คันมันออกอีหลีก็สิทุ่มใส่กุฏิให้พระนอนพุ้นเด้ เจ้าของจังไดก็ได้
ครับ
เออ สิได้กุฏิอีกอยู่
ก็นี่แหละเนาะ หม่องพ่ออยู่กับข้างหลังนี่แหละครับ
แม่น
ตูบน้อยนี่แหละ
เออ ตูบน้อยนี่แหละ
พ่ออยู่ตูบน้อยนี่แหละครับ
ตูบคือกัน พระก็เลย
ครับ ตอนนี้พระก็อยู่ตูบน้อยคือกัน
แม่น
เอา
พุ้น กางกดอยู่ในป่าพุ้นก็มี
โอ้ กางปรากฏอยู่ในป่า
แม่น
ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็สิค่อยๆ มีกุฏิเนาะ
แม่น
มีกุฏิ แล้วก็จะมีศาลาปฏิบัติธรรม
แม่น
ศาลาฟังธรรม ปฏิบัติธรรม
แม่น
ซึ่งก็สิเฮ็ดต่อไป
เฮ็ดต่อไป
ครับ
หาปู่เพิ่นให้โชค
ครับ ค่อยเฮ็ด
เฮาเฮ็ด ค่อยสร้าง เฮาสร้างมันก็บ่แน่นอน
ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้เลขขอ บ่ได้เลขหยัง เพิ่นเข้าฝันเอง
ครับ
เออ เฮาแบบว่าดวงเพิ่นเข้าฝันเอง
ครับ
เลขฝัน บ่แม่นเลขไปขอ บ่แม่นเลขนั่งเอา
ครับ
เออ เลขฝัน ผมฝันคิวตลอดเด้ ว่างอันก่อนๆ นั่นผมก็ฝันเต็มๆ เลย ฝันลักษณะนี้แล้ว มันก็เลยออกชุดอัน 160 หรือ 061 นี่ล่ะ ออกสองเทื่อซ้อนเนี่ยขนาดผมฝันได้สองเทื่อเลยเด้
งวด 106 แม่นบ่
ครับ สองเทื่อซ้อนเลย ผมฝันเลขสามตัวตรงๆ เลย
โอ้ย
แล้วก็มาออกอัน 05 กับ 35 อีก
โอ้
ก็ฝันแบบนี้ล่ะ แต่ว่าโดนๆ ค่อยฝันทีนึง
ลักษณะจังซี่ติ
ลักษณะแบบนี้ล่ะ
แต่ว่าถ้าฝันนี่คือมา
มา คันฝันนี่คือมาโลด
ครับ
ครับ เป็นจังซั่น
จังอยู่เนาะความฝันเนาะ คือว่าปู่เพิ่นสิให้จังๆ สามงวด
แม่น อันนี้บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นเด้
ครับ
เออ เพิ่นนอนอยู่จังซี่แหละ
ครับ แต่ว่า
มันฝันเอง
เพิ่นก็สิเห็นล่ะครับว่า
แม่น
กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง
แม่น
นะครับ เพิ่นก็สิอยากให้สถานธรรมเนี่ย แล้วเสร็จนะครับ เป็นรูปเป็นร่าง
พ่อพระเพิ่นได้อาศัย
ครับ ก็เพิ่นก็สร้างบุญสร้างบารมีให้กันที่พ่อ
ปู่นี่ติ
ปู่ก็ได้
เออ
เพิ่นมาจังซี่เพราะเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นก็สร้างบุญสร้างบารมีคือกัน
แม่น
ให้ว่าบ่ต้องขอ เพิ่นมาให้เอง
ให้เอง
ครับ แล้วก็บอกว่า
เฮาบ่ต้องไปขอไปหยัง เฮามี
จังๆ นี่สิสามงวด
สามงวดเพิ่นบอก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะติดต่อกันหรือเปล่า บ่ฮู้คือกัน
บ่รู้คือกัน
<laughs>
แต่ว่างวดนี้ฝันแบบนี้นี่ลักษณะแบบนี้นี่
ครับ
เลขเข้า ฝันได้ทองสองคืน
ครับ
แล้วเด้
ได้ทองสองเทื่อแล้ว
แม่น
เทื่อสุดท้ายเทื่อที่สามนี่
นี่ยังมื้อคืนนี่อยู่เตียงนี่ล่ะ ซื้อเตียงมาใหม่
ครับ
1,500 บาทเนี่ย ผู้ชายสามคนมานอน
ครับ
ก็เลยในความฝัน มันก็คือจั่งเฮาบ่หลับนี่
ครับ
เปิดมุ้งออกมาเบิ่ง เอ้า ผู้ใดมาหยังอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
บัดเปิดออกมาเทื่อที่สองนี่ โตคนน่ะเป็นทองคำหมดเลย
ครับ
สามคน มื้อคืนนี่ดินี่ฝัน
โอ้ ให้ว่าจังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จัง จัง
จัง เลขงวดนี้เขาบอกว่าเขา
มั่นใจ พ่อหอยมั่นใจเป็นการส่วนตัวต่อไป
แม่น
นะครับ
ของหมู่นี้บ่เชื่อเพิ่นบ่ให้ลบหลู่
ครับ
เออ เฮาก็เชื่อความฝันเฮา
ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่
แม่น
นะครับ ผู้เชื่อก็เชื่อ
เชื่อ
ถ้าบ่เชื่อ
เพราะว่ามันเคยเคยออก
ก็ฟังไว้ ครับ
เคยออก
ถ้าไม่เชื่อก็ฟังไว้ซื่อๆ
แม่น
นะครับ อย่าลบหลู่เรื่องพวกนี้
แม่น
แนวเฮาบ่เห็นเนาะพ่อเนาะ
แนวเฮาบ่เห็นตนเห็นตัว
ครับ
เพิ่นให้ก็คือให้
โอ้ย เป็นจังบุญจังคุณให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
แม่น กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเห็นบ่กุฏินี่
เนาะพ่อ
ได้มาเมื่อกี้ 150,000 ก็ทุ่มใส่รถเด้
ครับ อย่างน้อยก็สิเป็นกุฏิน้อยขึ้นมาหลังหนึ่งก่อน
แม่น
แต่ว่าตูบน้อยก็มีหลายหลังอยู่
แม่น
<laughs> เทิงปักกลดอยู่ในป่า
อีกก็สิสร้างอีกว่าตัวเป็นงวดนี่
ครับ
เออ บ่เอาเงินไปใช้ ใช้อยู่ก็ส่วนน้อย
นิดๆหน่อยๆใช้จ่ายอ้ายมืดคือส่วนหลายก็คือเฮ็ด
แม่น ครับ เฮ็ด
นะครับ เฮ็ดสถานธรรมให้เป็นรูปเป็นร่าง
แม่นครับ
โอ้ย อนุโมทนาสาธุนำพ่อนำครับ สาธุ
เพราะว่ามันดวงบ่ดีแล้ว คานมันมีลาภติดต่อกัน
ครับ ดวงบ่ดี ไอ้ที่ว่าดวงบ่ดีนี่ก็คือนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่น คืออันนี้ล่ะ
1 ปีแล้วที่เป็นคนเหล็กอยู่นี่เนาะพ่อ
แม่น ก็ถืกมาตลอดเด้ หันแบบว่ามันถืกสองตัวสามตัวก็บ่ได้หลาย
ครับ
จิตสินะ
ครับ
เพราะว่าเฮาหาเงินบ่ได้ บ่มีเงินซื้อ
ครับ
แต่ว่าเลขเข้าตลอด
ครับ
แต่ว่าฝัน เบิ่งเลยครับ เบิ่ง
สงกรานต์บ่พ่อ เพิ่นสิถอดเหล็กให้
แม่น สงกรานต์
หมอนัดสงกรานต์เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิเอาเหล็กเข้าในอีก โตน้อยฮัดไว้เลย บาดนี้บ่ถอด
เอาเหล็กเข้าใน วางในนำ
ครับ
คือที่ต้องเฮ็ดขนาดนี้นี่ เพราะว่าตอนที่ประสบอุบัติเหตุนี่คือ ขานี่ให้ว่าขาด
ขาด
แล้วก็หมอต่อให้
หมอต่อให้
ครับ
บัดนี้มันไปหาหมอเพิ่นว่ามันดีแล้ว กระดูกติดกันแล้ว แต่ว่ากระดูกติดกัน มันต้องมีแนวยึดไว้
ครับ
มันค่อยสิไปคล่องแคล่วมาคล่องแคล่ว
ครับ เอาเหล็กไปยึดบัดนี้
เอาเหล็กยึดทางใน
ครับ
ยึดกระดูก แต่ว่ากระดูกติดแล้วครับ
ครับ ดามไว้
เขาว่ากระดูกมันบ่แข็งตัว ตัวมันสิแข็งตัวมันโดนเขาว่า
แม่นแม่น แม่น เฮาต้องดามไว้ก่อน
ครับ ดามไว้ก่อน
แต่ว่าหมอ โอ้ เพิ่นก็เก่งเนาะ ขาขาดแล้วเอามาต่อให้
แม่น
เอามาต่อให้ ตอนนี้คือหมอบอกรับประกันเลย ย่างได้แน่นอน
ย่างได้แน่นอน
<laughs>
ขออันคนพิการเพิ่นก็บ่ให้
บ่
เพิ่นบ่เซ็นให้
บ่
มันก็เลยบ่ได้
เพิ่นว่าย่างได้แน่นอนบ่หมอ
แน่นอน
เพิ่นก็เลยบ่เซ็นใบไอ้
ครับ
คนพิการให้
แม่น
เออ โอ้ เพิ่นก็เก่งเนาะหมอก็ได้
เก่ง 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 นี่ละ เพราะว่าก็สิว่าเฮาอันดวงบ่ดีแล้วถ้ามันดวงดีพอได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่นให้อีหลีคือจั่งเพิ่นเว้า
ครับ
เออ เฮาก็ซื้อไว้นำแน่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็มีแค่นี้ล่ะ อันนี้เป็นเลขฝันบ่แม่นเลขเอา
ครับ
บ่ได้หยัง
ผมไปหาลอตเตอรี่เมื่อวานนี่ ผมไปหาฮอดในอุดรพุ้นเด้
ครับ บ่มีแม่นบ่
ได้ 805 มาอยู่ แต่ว่า 850 บ่ได้
บ่
ครับ <laughs> แล้วก็ไอ้ 905 แต่ว่าตัว 250 น่ะ พวก 250 พวกไอ้นี่อะ ที่เป็นเลขตัวอื่นบ่แม่น 8 น่ะ
ครับ
มีอยู่ดิ
มี
250 350 นี่มีอยู่ แต่ว่าบ่เอามา
แต่ว่าเลขนี่เขา เพราะว่าฝันจังซี่ลักษณะแบบนี้ได้เงินนะครับ
ครับ เอา
คันบ่ได้เงินก็ได้แนวอื่นแล้ว โชคได้ลาภนั่นล่ะ
ครับ
มื้อวานนี่มาฮอดค่ำๆ เขาเจ้าโทรมาเลยเด้ ไปหาหมอมาเด้ มื้อวานนี่
ครับผม
เขาเจ้าโทรมาปึ๊บ อันขอสมุดบัญชีแน่ว่าซั่นพ่อหอยว่าซั่น
ครับ ครับ
เออ อยู่บึงชวน
ครับ
เออ เพราะว่าไปนอนมักที่สงบสงบ
อ๋อ คือว่ามื้อนี้ปู่ก็จะไปนอนอยู่บึงชวนด้วยกันแม่นบ่ครับ ปู่
มื้อแลงนี่คืนที่สอง ผมบอกให้เพิ่นไปเอาเงินโปรด
ครับ
โยมที่ว่า อ๋อ ถืกงวดเมื่อกี้นี้
มื้อแลงเป็นคืนที่สอง
แม่น
งวดก่อนนั่นเพิ่นก็ได้อยู่หั่นตัว ตัวเลขบึงชวนนั่นตัว
ผมได้อยู่นี่
บ่ ไอ้ของปู่ไหมครับ
ครับ 80 เพิ่นได้อยู่หั่นล่ะ
บึงชวน
แม่น บึงชวน
งวด 19 ก็บ่แม่นอยู่บึงชวนคือกันบ่
แม่น 19 กับบึงชวน
อ้าว บาดนี้ล่ะ บาดปู่กลับมานี่มีแน่นอนล่ะนะครับ
บ่กลับง่ายว่าซั่น เลขออกแล้ว
บุ้ย
เขานิมนต์ต่อให้อยู่ เลขออกแล้ว
เฮ็ดจังได๋ผมสิได้ตัวเลขซะแล้ว
เอ้า
อุ้ย คือว่าจังซั่นเนาะ บาดนี้ปู่เนาะ
บ่กลับง่าย
บ่กลับง่ายแม่นบ่
โทรไปหาแล้ว
ครับ
บาดนี้บ่รับ
อ๋อ
ดูแลกันเองว่าซั่น
ครับ
เขานิมนต์ต่อว่าซั่น ซุมเขาถืกเลขงวดเมื่อกี้นี่
นิมนต์ปู่ให้อยู่หั่นต่อก่อน
แม่น
อ้าว บาดนี้ คันสิเอาแนวทางปู่ก็สินี่ล่ะ สิเข้ามาหาพ่อหอยคือเก่านี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวจังใดก็
แล้วว่าเราสิโทรเอง
บ่ ถ้าได้ ถ้าสมมุติว่าได้
แม่น เราสิโทรเอง
ปู่เพิ่นสิโทรมาบอกดอกเด้ออ๋อ
แม่น
ก็จะได้บอกญาติโยมที่เขามา
แม่นครับ
ทำบุญ
แม่น
เอามาลุ้นคืนที่สอง มื้อแลงนี่คือคืนที่สอง
มื้อแลงนี่คือคืนที่สอง
ครับ
ครับ แต่ว่าเลขอยู่บึงชวนกับเขาคือกัน
ครับ
แต่ว่าช่วงมามันจะเข้าล่าง แต่อยู่บึงชวน
บึงชวนแม่นบ่
แม่น
ครับ
เห็นหน่วยลูกแก้วหน่วยทอพี่เนาะ ไปกับเพิ่นชุดนั้นเนาะ
อยู่บึงชวนน่ะ
บึงชวนหม่องหอเพิ่นเลย
ลูกแก้ว
แม่น
หน่วยส่ำบักส้มโอพี่
แม่น อาจารย์เพิ่นก็เห็น เพิ่นเห็นช่วง 2 ทุ่ม
ครับ
อันนี้เห็นช่วงตี 1
ลอยองลงลงลงขึ้นมาเลยบ่ครับ
โอ้ย ออกจากกันศาลหั่นแล้ว ออกจากศาลเจ้า มันเป็นศาลเจ้าปูนอยู่หั่นน่ะ
ครับ
มีม้า มีหยังครบ เขาเจ้าปัดกวาดไว้ถ่าแล้วเด้
เออ
บ่ได้นัดกันไว้ เขาเจ้าไปปัดไปกวาดมื้อนั้นพ้อกันพอดี
อยู่วังสามหมอ
บ่ อยู่บึงชวนที่สถานีวิทยุที่เขาออก
บ่ หมายถึงว่าอยู่เขตอำเภอวังสามหมอถืกบ่
แม่น
ตำบลหยัง
บ้านนาพูน
โอ้ บึงชวนอยู่บ้านนาพูบ่
ครับ บ้านนาพูน ไปนอนมาเที่ยใดก็ได้เที่ยนั่นล่ะ อ๋อ แต่มันได้สองตัว
ครับ
เออ มันได้สอง
ให้ว่าถ้าไปบึงชวนนี่คือได้เลข แต่ว่าเป็นเลขล่าง เลขสองตัว
แม่น
เอ้า ก็ดีตัวพ่อ หาซื้อลอตเตอรี่ง่ายตัวหั่น
บ่
สองตัวล่างน่ะ
มันได้น้อย
ใบหนึ่งได้ 2,000 หนึ่งเนาะ
แม่น
บ่คือเขารางวัลที่หนึ่งนี่เนาะพ่อเนาะ
พุ่นละ หันแม่นเพิ่นโทรมายามใดสิสั่งแม่ออกไปหาดอก
อัน พ่อก็สิมี พ่อมีโทรศัพท์บ่ซั่น
มี มี
บ่ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์พ่อไว้ดอก
อัน ให้เพิ่นไปชาร์จให้อยู่
ครับ เอา เดี๋ยวจังใดกันนั่นล่ะ
มื้อหน้าค่อยมา มันเหลือหลายมื้ออยู่ดอก
เหลือหลายมื้ออยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมเลขกันสามตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเลขสามหางที่ให้หั่นล่ะ
ครับ
จังได๋ก็ต้องเข้า เพราะว่า
ต้องมาหนึ่งหางล่ะ อย่างน้อย
ๆ ต้องมา
ครับ
ถืกกันละโลด
โอ้ย พ่อหอยมั่นใจคัก งวดนี้ฝันดีอีหลี
มั่นใจคัก เออ คันมีคนขายซื้ออีกนี่ เลขซุมนี่
อัน
กาทุ่มอีกจะ 2-3 พันพุ้นนะ โอ้ เลขตุดสามตัวนี่ล่ะ
ว้า
แม่นเลย มันได้เฮ็ดโลด
สามตัวท้าย 850
แม่น
หายากอยู่ดอกพ่อ <laughs> เอาจังไหนกะ ผมก็ได้ยินพ่อเว้าแบบนี้แล้วนี่ ก็สิลองไปหาเบิ่งอีกจักรอบอยู่ดอก ครับ หาเทื่อได้รางวัลที่ 1 นำเขา
อำเภอเพ็ญเขาเซาขายแล้ว เขาจ่ายครึ่งเดียวหนึ่งอำเภอเพ็ญน่ะ
โอ้
ถ้าผู้ใดไปเอาเลขไปออกเรื่องโพดเว้ย
<laughs> เอาจังไหนกะมื้อนี้สิรบกวนพ่อซ้ำนี่ล่ะซั่นนะ
ครับ ครับ จังไหนคันแม่นมีโชคมีลาภก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่เด้อ
ครับ ครับผม ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับผม
สาธุ